สนับสนุนโดย OR เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์อดีตนักธุรกิจและนักการเมืองโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าชูวิทย์กลับมาอีกครั้ง หลังจากผมไปรักษาตัวมา2 ปีวันนี้กลับมาในสถานะพลพรรครักประเทศไทย ชีวิตที่เฉียดความตายประคับประคองร่างกายที่ถูกโรคร้ายกัดกินจนน้ำหนักเหลือเพียง58กิโลกรัมจากเดิม80กิโลกรัม ไม่ต้องบอกว่าทรมานแค่ไหนแต่อยากบอกกับทุกคนว่าต้องสู้แค่ไหนมากกว่า สารภาพกันตรงๆสู้กับคนไม่ยอมคนมามากมายยังไงก็ไม่เหนื่อยเท่ากับการต่อสู้กับตัวเอง แต่นี่คือวิถีชีวิตปกติของมนุษย์คนหนึ่งพลพรรครักประเทศไทยไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ต้องนำเงินมาทุ่มกับการแข่งขันและแสดงเทคนิคหาเสียงเพื่อให้ได้สสมาเปลี่ยนอำนาจเอื้อประโยชน์สนองตัณหาตนเองแล้วนำเงินที่ได้จากการเมืองกลับมาใช้เป็นทุนหาเสียงแสวงรักษาอำนาจในครั้งต่อไป ทำแม้กระทั่งแจกกล้วยดึงสสมาสังกัดพรรคเหมือนเปลี่ยนรองเท้าเพื่อจะเอาไปต่อรองร่วมรัฐบาลประชาชนเขามองเป็นเรื่องขบขันเสมือนหนึ่งนั่งดูละครที่จบไปเป็นซีรีส์แต่นี่กลับเป็นเรื่องจริงที่น่าสมเพช การทำลายวงจรธุรกิจการเมืองจึงจำเป็นอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบัน หากระบบการเมืองไทยยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปอนาคตของเราคงคาดเดาได้ไม่ยากเพียงแต่บางท่านยังมองไม่ถึงจุดนั้น ถึงเวลาต้องตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำอะไรให้ประเทศนี้บ้างก่อนจะถามว่าประเทศทำอะไรให้เราบ้าง ผมเคยถามมหาเศรษฐีที่มากด้วยเงินทองอำนาจวาสนาแล้วกลับล้มละลายลงว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร พวกเขาตอบเหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นเร็วมากเร็วจนไม่ทันตั้งตัวแรกๆก็คิดว่าจะผ่านไปได้แต่เมื่อถึงวันที่หมดสิ้นก็ช้าเกินกว่าจะแก้ไขเสียแล้ว นั่นเป็นเรื่องของธุรกิจแต่เราไม่สามารถเอาประเทศไปเดิมพันให้ล้มละลายแบบนั้นได้ประเทศไทยยังอยู่ที่เดิมบนแผนที่โลก ชีวิตของประชาชนอย่างพวกเราต่างหากที่จะเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิม การสร้างภูมิปัญญาเพื่อรู้เท่าทันผู้ปกครองที่อ่อนแอช่อฉนเสพติดในอำนาจจึงเป็นเรื่องที่ประชาชนอย่างเราๆท่านๆพึงกระทำนโยบายสาธารณะที่ใช้กับพวกเราจะต้องเป็นเรื่องที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์ต่อต้านได้เพื่อให้บรรดาผู้ปกครองบ้านเมืองตระหนักว่าประชาชนไม่เห็นด้วยอย่างเรื่องกัญชาที่เป็นยาเสพติด แค่ระยะเวลา2 ปีที่ผ่านมาพวกเราประชาชนยังสับสนไม่เข้าใจเพราะบางทีก็ว่ากัญชาเสรีบางทีก็ว่ากัญชาทางการแพทย์จากเป็นยาเสพติดอยู่แท้ๆดันเอาออกมาขายกันได้เสรีทั่วไปคนซื้อมาสูบข้างถนนจนกลิ่นคลุ้งไปทั่วผู้ปกครองต้องระวังลูกหลานของตัวเองไม่ให้ไปเผลอลองสูบกัญชา จนวันนี้กลับมาควบคุมใหม่จะเอากลับไปเป็นยาเสพติดอีก นโยบายสำคัญเกี่ยวกับยาเสพติดอันมีผลร้ายแรงต่อเยาวชนคนทั่วไปกลับทำเหมือนเด็กเล่นขายของแล้วโยนให้ประชาชนไปสุ่มเสี่ยงกันเอาเองโดยไม่มีใครยอมรับว่าเป็นต้นเหตุ ทุกคนอ้างว่าทำเพื่อประชาชนกันหมดแต่ประชาชนกลับรู้สึกเหมือนนั่งดูเด็กทะเลาะกัน ฉันให้เธอได้เพราะเป็นพวกฉันตอนนี้อยู่คนละพวกแล้วฉันไม่ให้ทั้งที่แต่ก่อนก็เล่นกระโดดยางด้วยกันแท้ๆขนาดเป็นยาเสพติดยังทำกันป่นปี้แบบนี้กลับไปกลับมาในระยะเวลาสั้นๆแค่2ปีทุกอย่างกลับตาลปัตร2ตลบตีลังกาจนประชาชนตั้งตัวไม่ทันแล้วที่ผ่านไปใครรับผิดชอบ นี่ไม่ใช่เพราะนักการเมืองหรืออย่างนี้พวกท่านคิดยังไงไม่ใช่ผมไม่เห็นด้วยเพราะผมรณรงค์ให้เป็นกัญชาทางการแพทย์มาโดยตลอดแต่สมเพชกับการเห็นเรื่องยาเสพติดเป็นเรื่องเล่นๆ มีประเทศไหนเขาทำกันแบบนี้ ผมกลับมาครั้งนี้คงเป็นวาระสุดท้ายเสมือนเส้นด้ายที่กำลังถูกดึงออกจากแกนและใกล้จะหมดไป เมื่อถึงวันที่เส้นด้ายหมดก็เอากันได้แค่นั้นชีวิตมันสั้นครับ แต่ก่อนจะถึงวันนั้นบางทีเสียงกระซิบของผมท่ามกลางความเงียบงันอาจเป็นเสียงที่กังวานให้ท่านได้ระลึกถึงบ้างก็ได้ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณทุกท่านที่ยังระลึกถึงผมอยู่